ครับสวัสดีครับวันนี้เรามา พามาเที่ยวชมครับสวนพอใจครับอยู่ที่ บ้านโคกสูงตำบล บ้านว่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับโดยเป็นสวนของคุณพ่อ กุญชรธีรธรรมนิตนะครับ เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ครับพวกปลอดสารพิษนะครับผม คุณพ่อก็จะปลูกพวก ไม้สวนครัวพวกผักผลไม้ต่างๆไว้ครับเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมและให้คุณพ่อพาชมสวนนะครับ คุณพ่อชวนมาเที่ยวหลายครั้งแล้วผมไม่มีโอกาสได้มาเยี่ยมเลยวันนี้ว่างก็เลยอากาศดีแดดร่มลมตกครับก็เลยนิมนต์ครูบาอาจารย์แล้วก็ มาเที่ยวชมด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวสวนพอใจกันนะครับเป็นสวนเกษตรอินทรีย์เป็น พวกผักปลอดสารพิษ นะครับก็วันนี้เรามาพบกับคุณพ่อกุญชรนะครับธีรเพชรพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม คุณพ่อจะพาเราเที่ยวชมสวนนะครับคุณพ่อเป็นผู้บรรยายแล้วก็เป็นไกด์นำเราเลยนะครับวันนี้
ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ คุณพ่อมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับผม
ประมาณ7 ปีครับ
โอ้7 ปีครับผมคุณพ่อทั้งหมดเนื้อที่ทั้งหมดที่นี่มีกี่ไร่ครับผม
10 ไร่ครับ10 ไร่
10 ไร่เนาะ
มีทุเรียน9 ต้น
โหมีปลูกทุเรียนไหมครับผม
นี่มาเชิญมาดูทุเรียนกันนะครับ
ทุเรียนปลูกได้กี่ปีแล้วครับคุณพ่อ
2 ปีครับ2 ปี
2 ปีนะเดี๋ยวเราจะมีทุเรียนขอนแก่นครับตอนนี้วันนี้ทุเรียนครับ
นี่ครับทุเรียน
ทุเรียนหมอนทองแล้วครับ
ใช่ครับหมอนทองหมอนเงินหมอนทอง
โอ้พ่อปลูกไปครับทุเรียน มี9 ต้นนะครับผม
ครับ นี่ทุเรียน
ที่นี่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ
ทุเรียน นี่ก็ทุเรียน
น้ำท่วมไหมครับพ่อที่นี่น้ำท่วมไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ท่วมเนาะ
บ้านโคกสูงครับ
โอ้มันโคกสูงเนาะชื่อมันโคกสูงเนาะ
ครับ
โอเค
นี่ก็ทุเรียนแล้วก็นี่กล้วยก็เป็นกล้วยหอมนะครับกล้วยหอม
ครับผม
นี่ก็ทุเรียนเป็น3 ต้น
อ๋อนี่ทุเรียนต้นที่3
3 ต้นอันนี้สตอนะครับ
มีสตอด้วย
สตอปักใต้
โอเคครับผม
นี่ครับต้นสตอ ปลูก2 ต้นตายไปต้นหนึ่งเหลือต้นหนึ่ง
ครับ
นี่ก็กล้วยหอมหมด
ส่วนมากเป็นเกษตรอินทรีย์ก็คือไม่ใช้สารเคมี
ใช่ครับไม่ใช้เลยครับ
เยี่ยมครับผมครับ
ใช้สะเดายาเส้นยาฉุนอะไร
อ๋อครับผมใช้พวกมูลสัตว์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขี้วัวขี้ควายอย่างเงี้ยนะครับพวก
พวกไล่มดไล่แมลงอันนี้เงาะนะครับเงาะ
โอ้มีเงาะด้วย
โรงเรียน
ครับผมเงาะโรงเรียนด้วยครับ
นี่ครับเงาะโรงเรียนโตแล้วครับ
คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะได้ชิมนะครับได้มีผลิตผลแน่นอนนะครับ
ปีหน้าคงได้นิดหน่อย
ปีหน้า โอเคครับ
นี่ครับ เงาะมี4 ต้นเงาะมี 4 ต้นเงาะโรงเรียน
เงาะ4 ต้นอ๋อเดี๋ยวพ่อคงเพิ่มอีกเรื่อยๆนะ
เงาะมี4 ต้น
ข้างในนี้คุณพ่อมีการขุดสระอะไรไหมครับขุดสระน้ำไหมครับ
สระน้ำมีด้านหลังมีหน่อย
อ๋ออยู่ด้านหลังโอเคครับ
ครับ อันนี้มะม่วงมหาชนก
มหาชนกครับคุณพ่อว่า ที่นี่ห่างจากเมืองขอนแก่นประมาณกี่กิโลคุณพ่อ
10 กิโลครับ
10 กิโลกำลังดีเลยนะ
ครับ10 กิโลเมตรจากนี่ไปถึง ไอ้ตลาดศรีเมืองทองไอ้ รถเบนซ์น่ะ
ครับ
10 กิโล
10 กิโลโอเคครับ ทำเลถือว่าใช้ได้เลยครับ
ศรีเมืองทอง
คุณพ่อผมติดตามท่านมาสักระยะหนึ่งนะครับดูใน Facebook ดูอะไรท่านก็ชวนมาเยี่ยมชมแต่ผมไม่มีเวลาว่างในวันนี้
นี่ครับทุเรียนนี่อีกต้นหนึ่ง
ถือโอกาสดี ทุเรียนโอ้ทุเรียนมี9
ทุเรียน
ต้นนะพ่อนะ
ครับข้าวต้น
โอเคมีการรดน้ำให้แบบ อย่างดี
ครับ
ไม่ต้องรดเองครับ มีการต่อสายน้ำมาเลย
ชมพู่ ชมพู่ก็มีหนึ่งต้น อันนี้ผู้นายพล
ต้นอะไรนะครับ
ผู้นายพล
ผู้ในพลมันเอาไว้ทำอะไรกันพ่อ
ดอกเขาว่าดอกสวย
ดอกสวย
ดอกสีแดง
คุณพ่อก็เป็นคนเชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรนะครับก็ในสวนนี้ก็จะมีสมุนไพรเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเราไปดูสมุนไพรที่พ่อปลูกไว้
นี่มะพร้าวน้ำหอม
นี่มีมะพร้าวน้ำหอมด้วยครับ
มะพร้าวน้ำหอมมี57 ต้นอันนี้ชมพู่
นี่ชมพู่ครับโอ้
ชมพู่ชมพู่ก็ปีหน้าก็น่าจะได้แล้ว
ในสวนนี้ก็จะมีพวกส่วนมากเป็นพืชตระกูลเดี่ยวที่แบบ พวกมะม่วงผลไม้ต่างๆนะครับฝรั่งอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยแล้วก็คุณพ่อ
มายงชิด
มะยงชิดก็มีครับผม
หนึ่งต้น
โอเค
มายงชิดก็มีหนึ่งต้นมายงชิด
ครับ
ปีนี้ได้ไปถังหนึ่ง
โอเคครับ
ออกผลผลิตถังหนึ่ง ลำไย ลำไยมี6 ต้นลำไย
ใหญ่มี6 ต้น
นี่
มีทุกอย่างที่ฝรั่งก็กำลังมีกิมจูหรือเปล่าครับหรืออะไรครับ
ครับฝรั่งกิมจู
แม่มิ้น
ฝรั่งกิมจูมี 10 กว่า20
ของชอบเธอเลยบ้างกิมจู
ต้น
มีทุกอย่างครับมีพืชสวนครัวมี
ครับ
ไม้
ทีนี
ยืนต้น้
สมุนไพรนะครับสมุนไพร
สมุนไพรครับ
สมุนไพร ยาบำรุงเลือดแก่นฝาง
นี่ ครับ
ยาบำรุงเลือดแก่นฝาง
ครับ เอา อ๋อเนี่ยครับต้นเนี้ย
นี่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 
เอาไปต้มนะครับ
นี่ครับ ใช่ครับเอาแก่นไปต้มบำรุงเลือด
เอาแก่นไปต้มอ๋อครับผมลงเลือด คุณพ่อก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรครับก็ คนโบราณเนาะก็จะมีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร จะปลูกไว้แล้วไปใช้ได้ประโยชน์ได้
อันนี้ประดง3ประดง108ประดง32ก็เรียก
อ๋อประดงที่เขาว่าแก้เส้นแก้เอ็นนะครับ
ใช่นี่มี2 ต้น
อ๋อสองต้นโอ้โห
สูงแล้ว อันนี้มะตูม
มะตูมมะตูมก็เป็นสมุนไพรหนึ่งที่เรา
มะตูมที่เข้ากับยาน่ะ
ครับ
มะตูมที่น้ำมะตูม
ครับอ๋อนั้นนะ
ที่พระชอบฉัน
ครับผม
จะได้คลาย กำหนัดอ่ะ
อ๋อเหรอครับ ใช้ไข่ต้มฉันไข่กำหนัดด้วย แม่เคล็ดลับอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
มะตูม ไม่ให้มัน
<laughs> ไม่ให้มันโด
ขึ้น ไม่ให้มันมาก
<laughs>
อันนี้เสือโคร่งครับกำลังเสือโคร่ง
อ๋อกำลังเสือโคร่งแล้วก็มีโอ้โหครับ
นี่เสือโคร่ง
อ๋อต้นแบบนี้นี่เองครับ
กินข้าวได้นอนหลับ เย็นๆนี้พรุ่งนี้เช้าหิวข้าวเลย
อ๋อ
เอ๊ะ มีสองต้น
ครับ
อยู่ทางโน้นอีกต้นหนึ่ง
รู้สึกว่า สวนคุณพ่อจะชุ่มชื้นดีนะครับน้ำ
นี่อีกต้นหนึ่งมั้งสองต้น
ดินดี ครับ
นี่ต้นหนึ่งสองต้น
ครับ
ทางโน้นอีกหนึ่งต้น
มีมะขามมี
มะขามหวาน
ฝรั่ง ส้มโอไหมครับส้มโอ
ส้มโอนี่ส้มโอ
นี่ส้มโอด้วยครับอ๋อ
ส้มโอมีสี่ต้น
ครับ อันนี้คิดว่าอีกกี่ปีจะติดลูกครับ
คงอีก2 ปีนะครับ
ปีสองปีนะครับ
ฝนตก2 วันติดติดกันแล้วน้ำ
แก้วมังกรก็มีนะเนี่ยคุณพ่อนะ
แก้วมังกรก็มีเมื่
โอ้โหปลูกทุกอย่างนี้พ่อ
อวานเขาเก็บไปตั้ง5-6 ลูก
ครับ ส่วนมากหลักการของเกษตรนะครับ ก็คือถ้าตรงไหนที่ดินไม่ดีเนี่ยเขาจะปลูกกล้วยไว้ก่อน กล้วยมันจะเป็นตัวที่แบบเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงเป็นน้ำเลี้ยง
ครับ ใช่ครับ
ช่วยทำให้แบบต้นไม้เราที่มันแห้งหรือมีปัญหาเรื่องดินเนี่ยมันจะปรับสภาพของเขาเองเลยนะครับ
ครับให้
นี่คุณพ่อปลูกฝรั่งกิมจูไว้นะครับผม
น้ำมันชุ่มชื้น
โอเคโอ้ สักผมว่าสักไม่เกิน5 ปีเนี่ยสวนคุณพ่อนี่คือผลิตผลต้องเต็มไปเยอะแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกพืชสวนครัวหรือว่า ผักผลไม้ต่างๆนะครับ
ครับมังคุดก็มีสองต้น
มังคุดก็มี
อันนี้ก็มหาชนก
อ๋อ
ขนุนก็มีประมาณ10 ต้นขนุน
ขนุนนี้รู้สึกว่าได้ผลผลิตไปแล้วใช่ไหมครับบางส่วน
ครับได้แล้วครับ
เห็นแวบๆคุณพ่อเคย
นี่ขนุน
คุณพ่อไปทำบุญที่วัดก่อทองด้วยใช่ไหมครับ ต้นเล็กๆแค่นี้ออกลูกแล้ว
โอ้ไม่ได้ดู ตาย
โอ้
โอ้แป๊บเดียวเอง
<laughs> มันเสร็จละ
3 วันก่อนยังเขียวๆอยู่เลย
มันเหี่ยวแล้วครับ
มันจะเน่าแล้วเนี่ย
มะนาวก็ดกดีครับเนี่ยบ้านผมปลูกไว้ต้นหนึ่งไม่ค่อยดกเลย ไม่ค่อยใส่ปุ๋ยมันเท่าไหร่
โอ้ตายตายตาย เสียดายแท้
<laughs> คุณพ่อครับไอ้
ครับ
ตรงนี้ทำไมถึงต้องล้อมรั้วไว้ครับ
ตอนแรกไม่มีรั้วข้างนอกเลยปลูกผักอยู่ข้างใน
อ๋อ
แล้วก็ข้างๆบ้านเขาเลี้ยงไก่ไม่มีรั้วก็เลยกันกลัวไก่มันเข้าไปกินผัก
อ๋อผมนึกว่ามีต้นไม้แบบพิเศษอะไรต้องล้อมรั้วไว้อ๋อแต่ก่อนไม่มีรั้วเนาะโอเคครับ
อ๋อไม่ครับ ก็มีต้นกระท่อม
อ๋อ <laughs> มียาครับมียามีพลังใบนี่
ต้นกระท่อมต้นหนึ่ง นี่อะโวคาโดอะโวคาโดมี12
อันนี้
ต้นนะครับอะโวคาโด
อะโวคาโดก็มี12ต้นนะครับ
ให้ผลผลิตไปแล้ว2 ต้น
อ๋อได้เยอะไหมครับปีนี้
ได้9 กิโล
9 กิโลเนาะโอ้ปลูกอะโวคาโดได้ดอกได้ลูกได้ผลนี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่พ่อจะพาไปชม ทางด้านหลังของสวน
นี่ไหที่กันยาส้มนั่น
อ๋อคุณพ่อทำยาส้มด้วยนะครับเนี่ย
ไม่เอาไปให้พระกัน
เอา ไหไปถวายท่านอ๋อ
ใช่ใช่เอาไปส่งให้พระ
นี่คือ คุณพ่อก็จะเอาไหไปถวายพระบาจารย์นะครับตั้งพระปากกรรมฐานที่ทำยาส้มด้วย
ไอ้ข้างนอกขาวๆเนี่ยเป็นกากยาส้ม
ครับ
อยู่ในไหน่ะส่องดูสิ
อ๋อกากมัน
ใช่
อ๋อที่จริงกากมันเอาไปสามารถทำประโยชน์ได้นะ
ใช่
เอาไปพวก ไปแปรงฟันอะไรอย่างนี้ได้เขาว่า
เขาก็ว่าอย่างนั้น
อันนี้พ่อพาเดินไปชมอีกฝั่งหนึ่งของสวนทางด้านหลัง
อันนี้ชมพู่มะเหมี่ยวมีสองต้น
ชมพู่มะเหมี่ยวครับ มีชมพู่มะเหมี่ยว ชมพู่มะเหมี่ยวมีสองต้นครับปลูกตรงไหนบ้างครับ
นี่ไงอยู่ถัดไปอีกต้นหนึ่ง
อ๋ออยู่ใกล้ๆกัน
อันนี้ต้นจำปี
ครับผมมีทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะครับไม้หอม นี่ต้นอะไรพ่อ
อะโวคาโด
อ๋อนี่อะโวคาโดต้นเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่แหละ
ผมเพิ่งรู้นี่ <laughs> นี่อะโวคาโด
อันนี้ตัดมันตายแล้วก็ตัดปั๊บมันแตกขึ้นมาอีก
อะโวคาโดนี่กี่ปีแล้วครับอายุมัน
3 ปี
3 ปีต้นใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
3 ปีครึ่งแล้ว
ต้นนี้หรือเปล่าครับที่ให้ผลผลิต
ปลูก ต้นนี้ออกนิดหน่อยต้นนั้นน่ะเยอะ
อ๋อต้นนี้เยอะ
3 ปีปลูกมีนา62อ่ะ
โอ้ครับสวนคุณพ่อนี่ชุ่มชื้นดีมากเลยเวลาฝนตกตรงนี้น้ำเยอะเลยนะ ไม่แห้งแล้งครับปลูกอะไรก็
นี่อะโวคาโดต้นนี้ได้100 กว่าลูกนะ
โอ้ ลูกใหญ่ไหมครับ
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
รสชาติเป็นไงพ่อชิมละ
รสชาติก็มันหวานนิดหน่อย
เวลาทานต้องทานแบบเปล่าๆหรือว่าต้องใช้น้ำผึ้งด้วยจะดีครับใช่ไหม
แล้วแต่คนชอบใช่ครับ
โอ้ใช่ไหมครับ
นี่ต้นนี้แหละเยอะ ให้ตัดยอดไปแล้ว
เน้นต้นนี้ให้ผลผลิตเยอะ
ใช่ นี่ต้นหนึ่งอะโวคาโด
โอ้ อีกสักไม่เกินอ่ะปี2 ปี3 ปีนี้ผมว่ารับเลย รับผลผลิตแน่นอนครับตอนนี้
นี่อะโวคาโด
อะโวคาโดมี หลายต้นเลยนะครับ
ฝั่งนี้อะโวคาโด
แต่กล้วยนี่ท่านจะเยอะนะ
อันนี้มันเบอรี่เนี่ยมันเบอรี่
ของมัลเบอรี่ก็ปลูกไว้อยู่นะครับ กล้วยนี่ผมว่าจะเยอะเลยส่วนมากเป็นกล้วยอะไรครับที่ปลูกไว้ในกล้วย
ด้านหน้านั้นกล้วยหอมโซนนี้กล้วยไข่ โซนอะโวคาโดนี่กล้วยไข่
มีกล้วยไข่ ครับ กล้วยไข่กล้วยหอมนะโอ้พ่อเขามีที่พักไว้
ครับ ทาง ไว้รับพระภิกษุอาคันตุกะ
โอ้นี่คุณพ่อเยี่ยมเลยครับผม เป็นที
ทางนี้กล้วยน้ำว้า
่พัก ภาวนาได้เลยนะครับเนี่ยถ้าใครว่างครูบาอาจารย์พ่อนิมนต์ครูบาอาจารย์มาพักได้เลยครับเป็นที่เป็นง่ายๆคือสัปปายะพอสมควรเนาะ
ใช่ ครับ
ห่างไกลผู้คนแล้วก็เงียบสงบสามารถมา
พาไปดูกุฏิก่อนนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูต้นไม้
คุณพ่อบอกว่าใช่ครับคุณพ่อว่าถ้าครูบาอาจารย์นิมนต์มาพักที่เนี่ยท่านคุณพ่อดูแลเลยครับไม่ต้องไปบิณฑบาตที่ไหนบิณฑบาตที่นี่นะ <laughs> มาพักสัก นี่ครับ พ่อพาไปเดินไปดูที่พักนะครับเป็นคล้ายๆกุฏินะทำไว้เพื่อ ครูบาอาจารย์มาพักนะ มาพักมา เยี่ยมมา
เตียงมาตั้งตรงนี้กลางมุ้งนอนข้างล่างก็ได้เนาะ
ครับ ห้องน้ำห้องท่าครับสบาย
ไม่ต้องถอดก็ได้มั้งเปื้อนเนาะ
ครับ พ่อพากันไปชมครับทำเรือนรับรองไว้เนาะ มีโอกาสบ้างเดี๋ยวมาขอพักภาวนาด้วยครับยินดีครับ
ใช่เงียบดีกลางคืนโง่โหเงียบสนิทเลย
เงียบด้วย นี่ข้างล่างข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนาเนาะของชาวบ้าน
นี่หนองน้ำนั่นนี่
หนองน้ำด้วย
ลึก27 เมตรอ่ะ
เป็นหนองที่กว้างนะครับ
ใช่เขาขุดดินขายไป
อ๋อขุดดินขาย โอ้บรรยากาศดีครับที่นี่เงียบสงบเนาะ
ครับโอ้เงียบจริงๆ
สัปปายะดี
โอ้เสาจะได้มาทำใหม่ โอ้โหน้ำเต็มเลย
วิวข้างบนจาก ที่พักที่คุณพ่อสร้างไว้ครับ ข้างล่างก็จะเป็นพวก ต้นมะม่วงต้นกล้วยครับ ที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้ ครับ เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ10 ไร่ครับคุณพ่อว่า ก็ผมว่าสักประมาณสักไม่เกิน3-5 ปีเนี่ยครับสวนนี้เนี่ย ผลละหมากรากไม้เต็มครับไม่ต้องห่วงครับ
นี่มะม่วงโน่นลำไยนะ
มีลำไยครับมีลำไย
มีลำไยอีกต้นหนึ่ง
เอาง่ายๆคือผลไม้อะไรที่มัน คนเขาชอบทานหรือว่าที่
เราจะปลูกไว้หมดเลย
คุณพ่อปลูกไว้หมดเลย <laughs> อ๋อ
ตามพ่อหลวงนะพ่อหลวงร 9
นี่ครับคุณพ่อบอกว่า เนี่ยตามแนวพระราชดำริเนาะเดินตามรอยพ่อ
เดินตามรอยพ่อหลวงร9ท่านบอกปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับ
โอ้เยี่ยมครับคอนเซปต์นี้คุณพ่อ
กินทุกอย่างที่ปลูก
ก็สมดังชื่อสวนเนาะ
ครับ
สวนพอเพียงสวนพอใจคล้ายๆกันนะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> โอเคครับ ผมว่านะ ต้นไม้ที่มันใหญ่ๆอ่ะ ถ้าที่มันเกิดแบบว่าบางที่มันทำให้เห็ดเกิดอ่ะคุณพ่อว่าป่าเราเนี่ยใช่ยางนาอะไรปลูกไว้เท่าไหร่มันจะทำให้เห็ดมันชื้นๆมันจะเห็ดจะเกิดด้วย
อ๋อยางนา ยางนามี ครับ
ต่อไปเราก็ ศึกษาเรื่องเห็ดสักหน่อยนึงเอาอะไรมาลงสักหน่อยนึงผมว่าเห็ด
ในนี้มีเสือโคร่งอีกต้นหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ขึ้นนี่อะโวคาโด
เขาว่าป่าตรงไหนที่มีเห็ดขึ้นนี่แสดงว่าตรงนั้นแบบอุดมสมบูรณ์มากนะครับ
ใช่
ใครมีเห็ดขึ้นนะ
มันเบอร์รี่มันเบอร์รี่
มันบดีมีต้นเดียวครับมันมีเอาสองสามต้นอยู่
4-5 ต้นมั้ง
ตะไคร้ใบมะกรูด กะเพราไม่ต้องห่วงครับมีอยู่แล้วพืช ไม้เดี่ยวยืนต้นที่ มีกล้วยครับกล้วยน้ำว้า
ครับ
กล้วยโอ้นี่หญ้าขึ้นรกเลยพ่อ
ตรงนี้ไม่เอามาไม่ถึงไม่ไหว
ไม่มีใครว่า
อันนี้พุทราสามรสพุทรานมสด
มุสานมสดก็มีครับตรงนี้ ซ้ายมือต้นอะไรครับพ่อ สูงๆนี่ครับ
หมักเม่า
อ้าวบักเมาก็มีโอ้โห
หมักเม่าที่หลวงปู่ฟั่นชอบอ่ะ
บักเมาก็มี <laughs> บักเมานี่เอาไปทำไอ้น้ำปานะได้
นี่ส้มโอ ใช่ใช่นำปานาได้
นี่อัน้นี้ส้มโอเหรอครับ
นี่ส้มโอ
ส้มโอ
ต้นนี้แหละสวยเนาะ
สวยครับ
นี่หมากเม่าก็เริ่มสวยแล้วหมากเม่าที่หลวงปู่ฟั่นชอบอ่ะ
อ๋อครับ
หลวงปู่ฟั่นเพิ่นชอบนะหมากเม่า
ครับ น้ำบักเมา
ใช่ นี่มังคุด
นี่มังคุดกระปลูกไว้ตรงนี้ด้วยครับ มาฝั่งนี้เป็นกล้วยนะครับ พอกล้วยออกดอกออกผลนี่รับรองครับปีหนึ่งนี่
นี่มังคุดสวยไหม
สบาย
ช้ามังคุดนี่มังคุดนะครับมังคุด
กด
สวยแต่ว่าช้านะครับ
สักหน่อยเนาะ
โอ้6-7 ปีนู่น
พวกนี้ไม่เอาง่ายๆคือไม่ต้องใส่สารเคมีเลย
ใช่ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
มันจะฆ่าเราเหรอเราไปฆ่าเขาเขาก็จะกลับมาฆ่าเรานะสารเคมี
ใช่ครับ นี่ครับ มะพร้าวมะพร้าวกับ
มะพร้าวน้ำหอมมี57ต้น
กล้วย มะพร้าวนี่ตั้งแต่ปลูกมาได้ผลผลิตบ้างยังครับ
ยังครับยังปีหน้าน่าจะปีหน้า
อย่างน้อย นี่กล้วยดูครับโอ้โหกล้วยสวยมากเลย
สวยไหม
โอ้โหกล้วยหวีใหญ่มากเลยครับเนี่ย ธรรมชาตินะครับไม่ได้ใส่สารเคมีเลยนะกล้วยธรรมชาติบ้านเรานี่ พ่อพาทัวร์เลยครับ
นี่ทุเรียน
นี่ทุเรียนอีกต้นหนึ่งครับ
ต้นนี้สวย
ปลูกไว้ไกลเพื่อนหน่อย
เนาะ
ทุเรียนก็
โอ้ต้นนี้สวยเนาะ
คาดว่าสักกี่ปีจะได้ผลผลิตกันคุณพ่อ
อีก2 ปีเนาะ
2 ปีได้2 ปีหมายถึงว่ามันจะโตขึ้นหรือได้ลูก
อีก2 ปีน่าจะได้ลองลิ้มมั่ง
โอ้โห ต่อไปครับ5 ปี 10 ปีมันโตขึ้น เท่านั้นนะ ไม่ต้องห่วงครับทีนี้คุณพ่อเก็บอย่างเดียวเลย9
ครับ
ต้นนี่พอแล้ว ทุเรียนขอนแก่นเนาะพ่อนะ
<laughs> สาธุ
มีหรือยังตั้งแต่ผ่านมามีใครปลูกทุเรียนขอนแก่นได้ยัง มีบ้างไหม
น่าจะได้นะเขาว่าอยู่ทางบ้านฝาง
มี อ๋อมีเนาะมีเนาะ แต่ตอนนี้ที่ขอนแก่นที่ดังก็จะมีไอ้ต้นอะไรนะอินทผลัมเนาะที่ทำได้อยู่ อินทผลัม
แถวน้ำพองบอก
ครับอันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นมะขอ
บักคอบักคอบักกอบักคอนะ
เอาล่มเนาะเขาปลูกเอาล่ม
ครับ น้ำหมักนี่ทำเองเหรอพ่อ
ใช่ใช่
น้ำหมักนี่ใส่อะไรบ้างครับพวกคล้ายๆ EM อันนี้ใช่
พวกผลไม้พวกกับข้าวเศษผัก
อ๋อ เอาง่ายคือคล้ายๆ
เศษอะไร
EM อะนะ
ใช่ใช่
คล้ายๆ EM
นี่ไงทุเรียนอีกต้นหนึ่ง
ครับ
รวมหมดเป็น9 ต้น
อันนี้พ่อบอกว่าเป็นท่อที่แบบว่าเอาน้ำหมักมาใส่แล้วก็เอา
ใส่น้ำหมัก ไดโว่มาสูบฉีดรดตามต้น
ไดโวสูบแล้วก็ฉีดรดตามต้นไม้เลยครับผม
ทำให้ดินดี
ทำให้ดินดีครับเราไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับก็จะทำให้เป็นพืช อินทรีย์เหมือนกับคอนเซปต์ของสวนนะครับ พืชสวนอินทรีย์ครับ
ส่วนนี้ก็กล้วยน้ำว้า
ปลอดสารพิษนะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อากาศ
มะพร้าวมะพร้าวสวยนะโซนนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะมะพร้าว
ครับ ครับ ไม่ต้องห่วงครับผมว่าส่วนนี้อีกสักหน่อยนะ
ครับ
พวกเราจะมาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งอันนี้มา ถ่ายทอดครั้งแรกนะครับให้คนได้ดูกันก่อนว่าในขอนแก่นเรามีคุณพ่อนะครับคุณชรเป็นผู้ ทำเดินตามรอยพระราชดำริของในหลวงร.9นะครับของเรา เศรษฐกิจพอเพียงครับปลูกอะไรก็ตามที่เราจะกิน นะครับกินที่เราปลูกกันแหละนะพ่อนะ
ครับกินทุกอย่าง
ครับกินทุกอย่างที่เราปลูกได้ใช่
ที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน
เมื่อเราไม่ได้ไปซื้อนะครับเรามีเราก็เหลือกินเราก็ไปทำบุญบ้างเอาไปแจกจ่ายบ้างเอาไปขายบ้างอ่ะ ก็ที่เหลือก็จะเป็นทำให้เราอยู่ได้แบบสบายๆเนาะ ไม่ต้องไปลำบากนะครับ อันนี้ทางด้านหลังของสวนคุณพ่อขุดสระน้ำไว้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับสระเล็กๆเพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยขาดแคลนน้ำเท่าไหร่ ฝนตกต้องตามฤดูกาลอยู่แล้วก็อย่างหนึ่งคือ พ่อมีที่สูบน้ำอยู่นะครับแต่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย อาจจะต้องขยายสระนะผมว่า ขยายสระแล้วก็จะได้มีน้ำใช้ในสวนเวลาที่น้ำมันหน้าแล้งอะเนาะนี่ตรงนี้มีกล้วยหอมครับโอ้ลูกโตเลยสวย เนี่ยกล้วยหอมครับสวยมากเลย
นี่เฮียให้ตอนนี้ เฮียยังว่าว่าว
ตรงนี้มีพ่อใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
ตัวนึงมันว่ามันตอนมันว่า
ในส่วนนี้ โซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่มากนะครับ
นี่ว่าแมนคนละว่าวเนี่ยเฮียบอกว่าต่อว่าวนี้บ่ได้
เพื่อในการแบบ ให้แสงสว่างแล้วก็
ว่าวแรกอยู่นี่แม่นบ่ว่าวหันอยู่นี่แม่นบ่เอานี่เฮียว่าเข้าไปนี่
ใช้ในการแบบให้แรง น้ำในการที่จะไปรด
โอ้ยว่าแล้วว่า
ต้นไม้ในสวนนี้เวลาที่มันไม่มีน้ำนะครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยเขาบ่ได้ปิดเปิดเลย
นี่มีมะม่วงครับ
นี่
ผลผลิต
เขาเอานี่
มะม่วงมี
บ่ต้องปิดเปิด
ทุกวันนี้สามารถปลูกได้น่าจะเป็นแรดได้ป่ะเนี่ย
เออตัวนั้นต้องมาเปิดว่าวสองเที่ยสามเที่ยบนนี้กัน เออก็นั่นแล้วตัวนี้บ่ต้องเปิดเนี่ย เอ้ยว่าแล้วว่าฟังบ่เข้าใจว่าเวลาฟังเนี่ยบ่
อันนี้เป็นกล้วยไข่ครับ ในอนาคตที่ถ้าเรามีที่ประมาณนี้ครับ5 ถึง 10 ไร่แล้วเรามีโอกาสได้ ใช้เวลาว่างนะครับ หลังจากงานที่เราทำอยู่ มา ค่อยๆดูแลครับ ค่อยๆ ปลูกทีละต้นสองต้นทำทีเล็กทีละน้อยไปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยพอเราเกษียณอายุราชการหรือเรา วันหนึ่งเราต้องไม่ได้ทำงานแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะมี สิ่งเหล่านี้นะครับ ที่เราปลูกไว้เนี่ยพืชต่างๆ ผลไม้ต่างๆเนี่ยสามารถใช้บริโภคได้ ใช้แจกจ่ายให้ญาติให้พี่น้องให้ใช้ทำบุญหรือว่าใช้เป็น สามารถขายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อทำให้เกิด การแบบอยู่แบบพอเพียงได้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ สำหรับคนที่ มี แนวทางหรือว่าชอบในการ อยู่แบบพอเพียงนะครับ เพื่อวางแผนชีวิตของตัวเองนะครับ